กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วงเข็มขัดสั้น วันจันทร์ โอเค วันจันทร์ก็ได้นะครับเพราะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมลงเรื่องที่ผมอยากจะพูดเฉยๆนะครับ โอเคมันก็เป็น subreddit นะครับ maybe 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 กับ the unexpected นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น maybe นะ อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงปะเหมือนน้องแมวอยู่ในตู้ซักผ้าเหรอ โอ้โหเราเพลงใส่มาอย่างเศร้า โอเคมาอยู่ข้างนอกดูให้จบ โอเค เป็นธรรมเนียมของเมืองนอกนะครับที่จะแพนกล้องไปเสร็จปั๊บต้องจูบกัน โอเค เขาไม่รู้จักกันด้วยซ้ำหรือเปล่าอ่าอ่าอ่าโอเค อ่าจูบเฉยเลยอ่า อ่าโอเคอาจูบ ส่วนใหญ่นั่งข้างกันนะครับก็คืออาจจะเป็นคู่รักนั่นแหละแต่ตะกี้เขานั่งเว้นห่างกันน่าไม่น่าจะรู้จักกัน อ่ะ <laughs> เอาไป โอ้ โอ้ อะไร จูบอีกใช่ไหม ถ้าจูบอีกเนี่ยคือ ไอ้นี่แย่ละ <laughs> อันนี้แย่ละเฮ้ยนี่เหมือนเหมือนผมเคยทำไหมเกมโชว์ญี่ปุ่นน่ะ ไม่มีเสียงด้วยโอเคน่าจะเป่าจักจั่นใส่ปากกันนะครับ เออ เข้าคอเรียบร้อยไม่เข้าสิเข้าปากไม่อะ ผมจำไม่ได้นะครับน่าจะทำนานมากสามปีสี่ปีที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ สรุปเข้าปากหรือว่าลงคอไปเลยแต่ลงปอดนี่แย่นะ อืม อืมอืม โอเค อ่าผู้หญิงไปนั่งหน้าหรือเปล่า เอ่อแง้นบ้านเราก็ชิกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะแง้นฝรั่ง อย่าล้มนะล้มกูเอาลงไม่ได้ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สัญลักษณ์มันคุ้นๆไหม บ้านเราหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะครับ อืมโอเคทาไม่ติดสักที ใช่เจ๊ เพราะมันเป็นเงา อ่าเงาจากตรงเนี้ย มันก็ไม่ติด <laughs> เจ๊มันเป็นเงา เยี่ยม อ๋อ ได้ยินเสียงแล้วรู้เลยเครื่อง เครื่องบดไฮดรอลิกนะครับแต่อันนี้เอา อือหือ กูได้ปกคลิปละ มีอย่างอื่นไหมอันนี้น่าจะเป็น ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ สแปมเออ โอ้เกาหลีผมนึกว่าญี่ปุ่น เออ <laughs> เอ้ยไม่ลงอันนี้แตงโม เฮ้ยลงว่ะ ไม่ลงละ <laughs> เฮ้ยลงว่ะเฮ้ย <laughs> คางคุณแข็งแรงมากโอ้จังกะนะครับ ต้องมีคนต่อย ไม่สิเฮ้ยเฮ้ยเขาจะดึงสองอันข้างล่างออก ได้ไหมเนี่ยอ้าวลุ้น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  ล้มวะมันเมบีอะเราไม่รู้ โคตรใจกล้าผมเคยอันนึงเคยดูอันนึงนะครับที่แบบว่าเขา อ่ารวมอะไรแบบนี้นะครับแล้ว พี่แกแม่งต่อยเอาต่อย แล้วแม่งหลุด อืมอือหือ เฮ้ยข้างหลังไหม โอเคข้างหลังไหม ระเบิด โอเค ทำไมไม่เหมือนเจ็ตแฮะ เละข้างหลังเละแล้ว โอ้โหดีไม่ดีโดนคนดูนะครับแบบนี้ เรียบร้อยป้ายแม่งไปหมดเลย ผมว่าอย่าหาทำนะแบบนี้ ไม่มีใครเจ็บนะครับ YouTube ไม่ไม่ไม่มีใครเป็นอะไรโอเคไหมเฮ้ยเกมกรีดลูกโป่งลูกโป่งมันจะมีหลายๆชั้นนะครับแล้วก็กรีดไปเรื่อยๆ โอเค เอ๊ะ อันเดียวกันที่เคยดูหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะใช่ เพราะอันที่ผมเคยดูนี่ ผิวขาวล้วนนะครับ อ้าวละชั้นชั้นหลังๆมันเริ่มแปลกแล้วมัน พูดดีไหมวะ มันเริ่ม อือหือแล้วแม่งยาลงเรื่อยๆ อืมเรียบร้อย เดี๋ยวดูให้จบก่อนเผื่อมีอะไรอีก โอเคไม่มีอะไรอืม อืมฮึ แม่เป็ดกับลูกเป็ดนะครับ อ่ามันจะปิวตอนนี้แหละผมว่า แม่มึงบินได้ดิลูกมัน เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ ไม่ได้ตัวหนึ่งน้องเอาแล้วทำไงอะ เรียกใหญ่เลยเอาเขาไปกันหมดละ อีแม่มึงไม่สนใจกูเลยเนี่ย ทำไงอะ เออแม่ขึ้นหินก่อนลูกเอ้ย เอาตายละ จากเอ่อ maybe เป็นสารสารคดีสัตว์โลกนะครับ เออไปลูกเออไปได้ไปที่นี่ไปเออ โอเค สมกับเป็น maybe maybe อืม เบอร์เบอร์แบบนี้ดูได้ไหมวะเนี่ย เห็นตามแนวแล้วดูไม่ได้นะครับ ผ่าน อย่าบอกว่ามันกินนะ โอเคเหมือนนก เอี้ยงบ้านเรา
Wat 'n glashandjie. Wat die glas weg is, kyk wat dit.
อ้าวเฮ้ยมันจิกด้วย
Jy maak nie 'n glas weg.
ไอ้นี่ติดเบียร์แน่เลย อ่าเฮ้ยมันคุ้นคนว่ะ หรือว่าพ่อใหญ่นี่ให้เบียร์มันกินเป็นประจำ ไม่แน่นะครับ อือฮึ ซัดเบียร์ใหญ่เลย
Gee my bier. Gee my bier.
นก นกติดเบียร์ว่ะ
Give me beer. Give me beer. Give me beer.
อ่ากิฟ เออ กิฟไมเบียร์นะครับขอเบียร์คืน นกติดเบียร์มีอยู่จริงแต่ก็ มันก็ไม่ค่อยแปลกนะครับผมเคยเห็นลิงติดบุหรี่ลิงติด ลิงติดเบียร์ อืมแล้วก็พวกช้างพวกอะไรมันจะมีผล ผมจำชื่อไม่ได้ ผลที่กินแล้วให้เมาอ่ะ พวกสัตว์ก็อยากเมาเหมือนกันนะจริง ให้พูดอีกเยอะนะครับมีโลมามีลิงมีโอ โอ อืม โอเค แว็บแรกเหมือนจะ racist นะครับ แต่ตอนหลังไม่ใช่
Bir dakika dur. Dur, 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 dur. Böyle bir şey yok bak.
โอเคกรรมการเหรอ
Alıp veremediğinizden söyler misiniz?
หรือหรือ มาไกลเกลี่ย
Dur, Allah aşkına bir dur. Al, dur, hayır, dur.
เออมาไกลเกลี่ยมาไกลเกลี่ยมาไกลเกลี่ย
Kurban olayım, gel, gel, gel.
โอเคอย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่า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 
Sen
อ่าเอาถอยมาถอยมา
gel, bırak gel.
อย่าเพิ่งเอออ่า
Tamam sen erkeksin, gel, gel. Nedir oğlum sen alıp veremedin?
โอเคอันนี้เท่ดีว่ะผมชอบ เออไมเคิลแจ็คสันชัวร์แต่อย่ามีเพลงเลยสาธุ โอเค ผมไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรนะครับ แต่ มีในหัวอยู่คำหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดตอนจบคลิป มันเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเนี่ยมีแค่คำเดียวที่ติดอยู่ในหัวผม โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ เราเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับ เย้
ここですぐ過ぎてく。